วันนี้แผ่นทางเท้า ทู in วัน เรามีทั้งเป็นจานรองแล้วก็ทางเดินเท้าในตัว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทางเดินเท้า ข้างหลังจะเป็นยังไงนี่ครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังพลิกมาก็จะเป็นจานรองกระถาง นี่ครับ แผ่นนี้ พลิกมาก็จะเป็น จานรองกระถาง ทู in วัน จัดให้ครับ นี่ แผ่นนี้พลิกมาก็จะเป็นจานรองกระถาง นี่ครับ ทางเดินเท้าแผ่นนี้พลิกมา จากทางเท้าก็จะเป็นจานรองกระถางนี่ครับ แผ่นทางเท้า ทู in วัน จัดให้แล้วครับ เป็นทั้งได้ทั้งทางเท้าแล้วก็จานรองกระถาง นี่ ชอบก็จัดนะครับ ติดต่อได้ทาง โอ ที หนุ่ม หรือทาง Messenger โอเค บ๊ายบาย แผ่นละห้าสิบบาทครับ บ๊ายบาย